Shopee Video แจกคูปองส่วนลด หนึ่งพัน บาท สาม รางวัล แค่ร่วมกิจกรรมตามนี้ สวัสดีครับ ก็ยินดีต้อนรับทุกท่านเข้าสู่ช่องนายตุ๊ก Infinity แปดแปด นะครับ Shopee Video นะครับ หรือว่าโซเชียลมีเดียน้องใหม่นะครับ ที่ออกมาแข่งกับพี่ TikTok ของเรา ตอนนี้ก็บุกตลาดน่าดูนะครับ ตอนนี้มีการทำกิจกรรมแจกคูปองนะครับ แค่เห็นไหมครับ เพื่อนๆทำคลิปรีวิวสินค้าแล้วก็ติดตะกร้า ใส่แฮชแท็กนะครับ ถูกสุดที่ Shopee นะครับ แล้วก็แฮชแท็กนะครับของเด็ดแอปส้มนะครับ แล้วก็คุณก็ได้รับรางวัลเนาะตามเงื่อนไขของเขานะครับ เงื่อนไขก็ไม่มีอะไรมากนะครับ แค่ทำคลิปวิดีโอนะครับ อืม ก็คือตั้งแต่วันนี้ถึงวันที่ สิบห้า นะครับ แล้วก็ เขาจะมีประกาศรางวัลก็คือวันวันที่ ยี่สิบห้า ธันวาเห็นไหมครับ ก็จะมีเงื่อนไขอยู่ตรงนี้นะครับ ก็ให้เพื่อนๆเนี่ยคลิก เข้าไปดูเงื่อนไขได้เลย ทีนี้นะครับ ก่อนที่เราจะไปทำกิจกรรมกับตัว Shopee Video นะครับ เพื่อนๆต้องทำความเข้าใจนะ Shopee Video เป็น โซเชียลตัวหนึ่งนะครับที่ออกมาแข่งกับพี่ TikTok ของเรานะครับ สิ่งที่สำคัญคือสามารถที่จะแนบตะกร้าได้ อ่ะเห็นไหมครับ เราสามารถที่จะเข้ามาแนบตะกร้าสินค้าแบบนี้ได้นะครับ ก็จะเป็นโซเชียลเหมือนกับพี่ TikTok ของเราเองนะครับ ส่วนเราจะแนบตะกร้าสินค้าแบบนี้ได้นะครับ เราจะต้องทำการนะครับหนึ่งเลยหนึ่งเลยนะครับ เราต้องสมัครตัว สิ่งที่เราจะต้องทำนะครับเพื่อนๆหนึ่งเลยก็คือเราต้องสมัครเป็นสมาชิกกับ Shopee เนาะนะครับ ซึ่งตรงนี้เนี่ยเราแค่เป็นสมาชิกนะ ไม่จำเป็นต้องเปิดร้านค้านะครับ กับ Shopee ก็ได้สมัครเสร็จปั๊บนะครับ เพื่อนๆก็มาสมัครตัว Shopee นะครับ Affiliate Influencer Program เพื่อ ติดตะกร้านะครับ เพราะว่าถ้าเราไม่ไม่สมัครแล้วติดตะกร้าเหมือนกับ Shopee เอ่อเหมือนกับ TikTok เห็นไหม TikTok ก็เราก็ต้องไปสมัครเห็นไหมครับ เพื่อ ทำเป็นนายหน้าเหมือนกันครับ ตัว Affiliate เนี่ยของ Shopee เราก็ต้องไปสมัครทำนายหน้าของ Shopee เหมือนกันนะครับ วิธีการสมัครให้เพื่อนๆดู วิดีโอใต้คลิปนี้ ดูให้เข้าใจก่อนนะครับ เพราะว่าระเบียบแล้วก็กฎของของพี่ส้มเขาเป็นมาตรฐานมากเลย ก็คือ เขาจะให้เรายืนยันอย่างอย่างบัตรประชาชนนะครับ บุ๊กแบงค์นะครับ แล้วก็ อะไรอ่ะเบอร์โทรศัพท์อีเมลนะครับ ซึ่งขั้นตอนต่างๆทั้งหมดเนี่ยผมสอนเอาไว้ในคอร์สเรียนแล้วนะครับ ใครที่อยู่ในห้องเรียนก็ไปเรียนนะครับ คอร์สเรียนตอนนี้ผมทำโปรโมชั่นไว้นะครับทำโปรโมชั่นไว้ปกติเนี่ยเก้าร้อยเก้าสิบเก้านะครับ ท่านใดที่อยากรู้ว่าโปรโมชั่นตลอดชีพเนี่ยเท่าไหร่ก็ทักลิงก์ที่อยู่ใต้คลิปวิดีโอนี้ ทักมาที่ โอ เอ นะ ทักมาที่ Line โอ เอ ได้เลยนะครับ แล้วก็มาเรียน เพราะว่าจะต้องมีวิธีการเรียนติดตะกร้า การเพิ่มบัญชี การยืนยันตัวตน และที่สำคัญคือมันสามารถสมัครไลฟ์สดได้ ตัวตัวของ Shopee เนี่ยนะครับ ใครที่สมัครตัว Affiliate แล้วเนี่ย คุณสามารถไลฟ์สดขายสินค้าของคนอื่นในตะกร้าแบบนี้ได้ด้วยเช่นกัน เพราะฉะนั้นใครเห็นคลิปวิดีโอนี้แล้ว มองเห็นเป็นโอกาสนะครับ ก็ สามารถสมัครนะครับ สมัครทำเป็นตัวอย่างดูตัวอย่างของผมที่อยู่ใต้คลิปนี้ ดูให้เข้าใจก่อนทำนะ อย่างที่ผมบอกทุกครั้งหลายๆคนไม่ค่อยดูคลิปให้จบนะครับ ไม่ต้องรีบนะครับทำให้ถูกเพราะว่ามันแก้ไขไม่ได้ เพราะว่าคุณยืนยันบัตรประชาชนไปแล้วมันจะแก้ไขไม่ได้นะครับ เพราะว่าระบบระบบเขาค่อนข้างจะ เที่ยงตรงแล้วก็ เป็นมาตรฐาน เพราะว่าเขาทำมานาน และที่สำคัญคือผมจะแนะนำว่าทำไมถึงน่าสนใจตัว Shopee เองเนี่ยเพื่อนๆครับ เพื่อนๆต้องเข้าใจนะ Shopee เป็นแพลตฟอร์มขายของ นะครับ เพราะฉะนั้นคนที่เข้ามาก็คือผู้ซื้อ ถูกไหมครับ ผู้ซื้อ เพราะฉะนั้นคนที่เขาเข้ามาซื้อ เขาก็ เข้ามาดูคนขายนั่นเอง เพราะฉะนั้นถ้าเกิดว่าเราทำคลิปวิดีโอแนบได้ไลฟ์สดได้ก็เยี่ยมเลยใช่ไหมครับ เพราะฉะนั้นรีบนะ ตอนนี้ Shopee เขาจัดหนักจัดเต็มนะครับ แล้วก็เราทำคลิปอย่างนี้ได้นะครับ อ่ะ นี่ครับ เราก็จะทำแบบนี้ มันก็จะมีคนเข้ามาดู มีคนดูบ้าง ไม่มีคนดูบ้าง เห็นไหมครับ ก็จะมียอด ตรงนี้เนี่ยผมแค่ทำคลิปง่ายๆเองนะ เห็นไหมครับ ทำคลิปง่ายๆ เอา เอาลิงก์เข้ามาแนบ เอารูปภาพทำมาแบบรูปภาพแล้วก็แนบก็ยังได้เลยไหมครับ ก็ยังมีคนดูนะครับ ทีนี้ก็ขึ้นอยู่กับปริมาณแล้วนะครับ เห็นไหม เพราะฉะนั้นนี่คือโอกาสของคนที่เป็นสายขายนะครับ ใครที่ยังไม่รู้ว่า Shopee เขามี Shopee Video ก็ รีบเลยนะครับ แล้วก็สมัครตาม ตามคู่มือที่อยู่ใต้คลิปนี้ได้เลยนะครับ ติดตามช่อง YouTube ด้วยนะครับ เพื่อนสาระดีมีที่ช่องนี้นะ